มาพี่น้อง ในบรรดารถไฟฟ้าของช่างลอตโต้นี่ ที่แรงสุดเด้อคือคันนี้เด้อคันแรกที่ได้มาเนี่ย นี่ที่เอาโครงสร้างกังหันลมใบพัด2ชุด แลกเอานี่คือตัวนี้ บิดดิ กล่อง7280นี่บิดนี่ คอนี่หงายเงือบเลยเด้วิ่งนี่80เลยเด้พี่น้องคันนี้80จริงดิ80เหมือนมอเตอร์ไซค์เลย เอาไปส่งถ่านนี่เอาถ่านบรรทุกถ่านได้1กระสอบเนี่ย คือล้อมันเป็นล้อตัวนี้ ช่างก็เลยเอามาโมใส่ตัวสีฟ้าคันที่ขับ ที่จะแต่งขับหน้าปัจจุบันเป็นล้อสายไฟข้างในมันเส้นย้ายใหญ่เลย แล้วช่างก็เบิ้ลเป็น2สายใส่บิก ก็เลยเอามันมาใส่คันนี้เอาล้อคันนี้ ไปไว้คันนี้ก็ซอฟๆพี่น้องก็เร็วอยู่เหมือนกันประมาณ70แต่ว่าการออกตัวมันไม่เหมือนล้อตัวนี้ อีกประเด็นหนึ่งก็คือช่างนี่อยู่นา ล้อตัวนั้นมันเป็นล้อ18ขี้โคลนมันจะไปติดตรงบางโคลน ก็เลย แต่งไปแต่งมาก็มาลงตัวที่ตัวนี้แหละลอง เอ๊ะข้องใจนะเอ๊ะทำไมล้อตัวคันนี้มันเป็นแรงๆก็เลยลองเอาเปลี่ยนมาใส่ดู แปลงนิดๆหน่อยๆจริงๆมันก็แรงจริงนะพี่น้องตัวนี้ สายไฟมันเส้นใหญ่กว่าตัวนี้เด้ตัวนี้เส้นเล็กๆเส้นเล็กๆแถมเป็นทองแดงตัวนี้เป็นเงินเป็น เคลือบดีบุกอย่างดีนะแล้วก็สายไฟของชุดของเขาเนี่ยคันเนี้ย เป็นข้างในเป็นเงินหมดอ่ะเป็นไอ้ดีบุกหมดอ่ะ พูดถึงอะไรโครงสร้างมันดีหมดนะคันนี้ สายไฟนี่เป็น เงินหมด ลงตัวแล้วน่าจะเป็นตัวนี้แหละถึงจะเป็นคันนี้ก็ใช้ล้อตัวนี้ บรรทุกถ่านสบายสบายถุงข้าวถุงหนึ่ง ได้เฉยเด้ นี่ถูกใจคันนี้แหละ ก็เลยเสียดายล้อมันสวยอยู่คันฟ้านี่ ขอบ18ล้อใหญ่เด้ เนี่ย เอามาใส่ สุดท้ายได้คันนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือ มันอยู่นามันขี้โคลนมันติด ตอนนี้มันก็จะมีระยะห่าง ขับเข้าขับออกนาได้สบายตอนช่วงหน้าฝน ไปจะพาไปเทส แรงจริงดิไม่ได้โม้ พวกล้อ350วัตต์แต่ว่ามันแรง ไปเดี๋ยวช่างพาไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแต่งเอาพี่น้อง หาของเก่าแบบช่างนี่แหละ งบประมาณน้อยเล่น ขับเล่นก่อนนะเดี๋ยวถ้ามีเงินจริงๆก็ค่อยซื้อของใหม่เนาะ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไปชัว ถูกใจคันนี้แหละ มันคันใหญ่ด้วยมันนั่ง ยกตอนหมาไล่นี่ยกขาขึ้นจบเลยคันนี้ แบตไม่ค่อยเต็มดีเท่าไหร่เด้ตอนเช้า ปีนนี่ก็ฉูดเลยพี่น้อง ปีนนี่ปิ้วเลยดิ คอนี่ไงเงือบเลย เดี๋ยวช่างจะวิ่งไปนู่น คอยดูว่ามันจะเร็วนะ คือจะออกตัวไปเลยนะ เกียร์3เด้อ ลองดูว่าจะเร็วขนาดไหน 1 2 3อยากว่ามันทำไมใส่เบรกใหญ่มาให้เพราะว่ามันแรง มันแรงกว่าเพื่อน ว่าช่างว่าเอ๊ะทำไม รถสกูตเตอร์คันนี้มันทำไมได้เบรกใหญ่คันนี้ทำไมมันเป็นเบรกเล็ก อย่างว่ามันแรงกว่าเพื่อนมันอาจจะไม่ใช่350หรอกน้อง มันอาจจะเป็น450ก็ได้ ช่างก็ไม่รู้นะ มาจากมหาสารคามเนี่ย ฟังเสียงฟังเสียง ฟังเสียง ถ้าเป็นโครงตัวของมันนี่ ออกตัวนี่ฟรีเลยได้ล้อนี่ เป็นถนนลื่นๆอย่างเงี้ย เบรกใหญ่เบรกใหญ่เบรกใหญ่ชอบที่สุดคือเบรกใหญ่เนี่ยมันอยู่ดี ลากล้อควกเลย ตอนนี้เราบิดคอนี่หงายเงือบเลยพี่น้อง ไปหาแต่งใช่พี่น้องไฟฟรีไม่ต้องไปง้อ ถ้ากล่อง7280แล้วเราขับนิดๆหน่อยๆอยู่ ในหมู่บ้านเราไม่ได้ขับเป็น10 กิโลมันไม่เป็นไรพี่น้อง ลอตโต้นี่ เอาถ่านใส่นี้ปุ๊บเอาไปส่งในหมู่บ้านนี่ไม่เป็นไรเด้แต่ว่ากลางวันจะร้อนอยู่ ตอนกลางวันนี่แบตเตอรี่มันจ่ายกระแสไฟได้เต็มที่เด้ คือมันร้อนนะอุณหภูมิมันร้อนนี่มันเร็วเด้ นี่ช่วงเช้ากับช่วง บ่ายๆไปมันแรง ช่วงเช้าแบบเย็นๆเย็นๆแบบนี้ไม่แรง พูดผิด แต่พอกลางวันมีแดดมีอะไรอุณหภูมิแบตเตอรี่มันได้นี่แรง แรงนี่ร้อนเลยแหละ ตอนเช้าไม่เป็นไร ตอนบ่ายนี่แรงมาก บ่ายเที่ยง ช่างสังเกตแล้วนะ ช่วงเย็นนี่ ช่างออกมาเทสนี่ล้อฟรีจวดๆๆๆเลย ถ้าได้แบตเตอรี่ซองไมโครวัตนี่โอ้พี่น้องมันคงจะแรงกว่านี้ จริงๆมันเอาแทบไม่อยู่ดินี่ จะหาเป็นเล่นไปเด้อ โชคเชือกมันอะไรมันไม่ใช่เหมือนมอเตอร์ไซค์นะมันค่อนข้างที่จะควบคุมยากอยู่ ช่างว่ามันเกิน70ไปเนี่ยมัน ระวังยากอยู่ไอ้พวกไอ้สกูตเตอร์เนี่ย นะ ถ้า เอา ซื้อกล่อง72 70มาใช้เลยก็ได้ แต่ว่าเราใช้เกียร์2เอาไม่ต้องให้มันแรงมากนะ ตอนนี้ก็ได้แต่ว่ามันจะเปลืองกระแสนิดหนึ่งนะ แต่ว่า สนุกอยู่พี่น้องสนุกดีอยู่ นะครับ พามาชม พามาเทสนะ คือถ้าเราเอารถคันเล็กก็ได้เราก็หาล้อที่มันวัดสูงๆมาใส่ก็ได้ แบบนั้นก็ดีแต่ว่าเอาให้อยู่ได้พี่น้อง เอาไม่อยู่ในล้มดิอันตรายอยู่ช่างว่านะ แค่นี้นะ พามาชมสนุกสนุก ขอบคุณที่รับชมครับผมขอบคุณครับ